สวัสดีค่ะ episode นี้นะคะ หวานขอพาทุกท่านมาพบกับเรื่องราวความรักของซูโม่แล้วก็ป๋ายอิงนะคะ ในเรื่องกระจกสองนคราค่ะ ป๋ายอิงนะคะ นางก็ชอบซูโม่ก่อน แต่ว่าในขณะเดียวกันในตอนแรกนั้นนางก็เป็นคู่มั่นคู่หมายของรัชทายาทเจิ้นหลานด้วยนะคะก็คือในตอนแรกนั้นเนี่ยกำหนดเรื่องการแต่งงานมันก็เป็นเรื่องของการเมืองแล้วก็เป็นหน้าที่ภารกิจของตระกูลป๋ายของนางนะคะ ทีนี้ป๋ายอิงก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์กับเจิ้นหลานนะ และป๋ายอิงก็เข้าใจในหน้าที่ของนางแล้วก็ยอมรับชะตากรรมของการที่ต้องแต่งงานกับเจิ้นหลานรัชทายาทแห่งอาณาจักรคงสาง แต่ต่อมาเนี่ยโชคชะตาก็เล่นตลกค่ะ ไปอิงนางก็ได้พบกับซูโม่นะคะ ฉลามหนุ่มนะคะ ซึ่งจีนก็มีทั้งเงือกหนุ่มแล้วก็ฉลามหนุ่มด้วย ก็แอดขอเรียกว่าฉลามหนุ่มแล้วกัน พูดเต็มไปด้วยความลึกลับค่ะ ก็ทำให้ไปอิงเข้าใจนะคะ ความรักระหว่างหญิงชายเป็นอย่างไร ก็คือไปอิงมาเข้าใจเมื่อได้พบแล้วก็รู้จักกับซูโม่นี่แหละค่ะ เพราะว่าซูโม่เนี่ยเป็นฉลามหนุ่มที่น่ารักนะคะ แล้วก็นิสัยดีตอนแรกไปอิงก็ปฏิบัติต่อซูโม่ในฐานะเพื่อนนะคะ เพราะว่านางก็ไม่รู้ว่าไอ้คำว่าคนรักรักแบบเพื่อนกับรักแบบชายหญิงชายหญิงเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ ก็จึงปฏิบัติต่อซูโม่ในในฐานะแบบเพื่อน แต่หลังจากนั้นไม่นานค่ะ ความรู้สึกของไปอิงที่มีต่อซูโม่ก็เปลี่ยนไปนะคะ ทีนี้มันก็มาถึงจุดพีคสุดก็คือว่าตอนที่ซูโม่ต้องจากเธอไปค่ะ คือต้องจากนางไปนะคะ ซูโม่เดินทางไปทั่วใต้หล้าเลยเพื่อฝึกฝนวิชา ก็ทำให้ไปอิงรู้แล้วค่ะว่าโอ้การจากไปของซูโม่เนี่ยทำให้นางคิดถึงมากเลยนะคะ นางก็เลยรู้ว่าเอานางรักแล้วล่ะ กันมันเกิดเป็นความรักนะคะ หลังจากนั้นทั้งคู่เนี่ยอีกร้อยปีผ่านไปทั้งคู่ได้กลับมาพบกันอีกค่ะ ทีนี้ต่อมานะคะ ถึงแม้ว่า รัชทายาทเจิ้นหลานนะคะ กับไปอิงจะยกเลิกการมั่นหมายแต่งงานกันไปนะคะ แต่ว่าไปอิงเนี่ยก็ยังคงมีความรักและเคารพให้กับเจิ้นหลานในฐานะเพื่อนค่ะ ซึ่งเป็นเพื่อนแท้กันนะคะ กลุ่มนี้ แล้วนางเนี่ยก็พร้อมที่จะช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนเจิ้นหลานทุกอย่าง ดังนั้นทุกสงครามที่เจิ้นหลานทำนะคะ ก็จะมีไปอิง มีซูโม่คอยสนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือตลอดมาเลยค่ะก็หลังจากที่สงครามในครั้งสุดท้ายนะคะ กับพวกอาณาจักรน้ำแข็งเสร็จสิ้นลงเนี่ย ไปอิงแล้วก็ซูโม่ค่ะ เขาก็ได้สารภาพความในใจต่อกันนะคะ ว่ารักกันนั่นเอง ก็จริงๆแล้วในละครนะคะ ถ้าให้ดีต่อใจก็ตัดจบตรงนี้ก็ได้นะ <laughs> เดี๋ยวแต่เดี๋ยวพวกเราต้องรอทาง Tencent นะคะ ว่าจะให้จบอย่างไร จบแบบ happy ending แบบดีต่อใจก็จะดีมากๆเลยค่ะแล้วแล้วถ้าจบแบบในนิยายล่ะคะ เป็นอย่างไร ถ้าจบแบบในนิยายมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ไปอิงแล้วก็ซูโม่นะคะ สารภาพรักก็คือสารภาพความในใจว่ารักกัน แต่ว่าน่าเสียดายที่ซูโม่เสียชีวิตนะคะ จากนั้นไปอิงก็จึงตัดสินใจนำร่างของซูโม่ไปยังอาณาจักรเงือกค่ะ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของซูโม่นั่นเอง แล้วก็อยู่ที่นั่นกับซูโม่ตลอดกาลนะคะ ถือว่าซูโม่นะคะ แล้วก็ไปอิงเนี่ยเป็นคู่รักที่มีความโรแมนติกนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่คู่กันแบบเป็นๆก็ตามค่ะ ก็ในละครนะคะ จะจบแบบไหนเนี่ย พวกเราก็ต้องอดใจไว้รอชมกันค่ะ กระจกสองนครานะคะ ทาง วี ที วี ค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ